ก่อนอื่นนะครับ สิ่งแรกเลยผมลืมไปนะฮะเมื่อกี้ผมเจอคุณพ่อคุณแม่ปั๊มนะครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ปั๊มอยู่ไหนครับ ครับอยู่ไหนครับ ใครปิดไฟวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไหนครับ
ใส่แว่นอยู่ใส่แว่นอยู่
อ๋อใส่แว่นอยู่นะอยู่ไหนครับ
สวัสดีครับ
ป้าป้ามาม่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะฮะลูกคุณพ่อคุณแม่หล่อมากเลยนะฮะ บอกว่าโอ้โห พอผอมลงปุ๊บยิ่งหล่อใหญ่เลยนะฮะ สนใจจะมีลูกเขยเป็นพระเอกไหมฮะ ลืมไป ลืมเลิกเป็นเกย์แล้วเลย นะ นี่ไปถามเขาหรือยังเนี่ยบอกว่าเป็นแฟนกีเนี่ยไปถามกีมันยัง ฮะ เฮ้ยผู้ชายด้วยเนี่ย แล้วบอกเป็นแฟนกีเป็นผู้ชายนี่ยังไงเนี่ย เป็นตุ๊ดปะเนี่ยเป็นตุ๊ดปะเนี่ยเอาชี้ป้ายเลยโอเคคุณแมนคุณแมนโอเค โอเคครับโอเคครับ ผมสงสัยขาวอวบมากนี่คืออะไรวะ ขาวอวบนี่คืออะไรครับ
พี่มีปัญหาอะไรกับผมมากไหม
ฮะ นี่ดีละ
ฮะ
เดี๋ยว
ทำไม
เฮ้ยแม่เตะเอาเสื้อมาให้กูเปลี่ยนเนี่ย
<laughs> นัดกันมาหรือเปล่า
อะไรวะเนี่ย
เออ ไม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อันนี้ ไม่อันนี้คือ ฮะทำไม
พี่ตู่บอกว่าเนี่ยหาเสื้อลายสก๊อตไม่มีเลย แล้วก็เลยไปซื้อมาสองสามตัว
ครับ
หลังจากนั้นได้มาจากแฟนคลับอีกกี่ตัว
ครับผมเหรอ
ใช่
ผมซื้อเอง3ตัวได้แฟนคลับประมาณ5ตัวครับ
โอเค
ตอนนี้
รู้นะว่าตอนนี้พี่ตุ้ยชอบเสื้อลายสก๊อตใช่ไหม
ถูกฮะ ตอนไม่ตอนนี้พี่มีสิ่งที่ชอบขึ้นมากกว่าเดิมอีก
อะไรครับ
G-string G-string คาดแบบขอแบบคาด
งั้นไปอยู่โซนนี้ผมอยู่โซนนี้
ฮะ
แล้วใช้สีสตริงเต้นเลย
<laughs> เอ้ยอย่าไปเทียบเดี๋ยวน้องๆเขาจะไหวหวั่นนะฮะ
อ่า
เอ้ยวันนี้ดีใจมากได้เจอคอนเสิร์ตแล้ว
ถูกต้องครับ
ฮะยินดียินดีฮะนั่นจะบึ้กไปไหนนะมันจะบึ้กไปไหน
ยินดีฮะ
วันๆไม่ทำมาหากินอะไรได้ไงเล่นแต่กล้ามไงฮะนี่พี่ก้าวหน้าท้องลูกเดียวพี่ไม่อยากจะโชว์นะเว้ย
ยังไงครับ จะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ฮะ แกจะบ้าอะไรไงของนี้ใครก็โชว์กันนะฮะอ่ะขอให้มีความสุขแล้วกันกีเขาจะบอกรักด้วยเพลง
ดูหน้าเขามีความสุขว่าดูหน้าเขามีความสุข
ฮะ
ดูหน้าเขามีความสุขไหม
เขามีความสุขหรือแกบังคับให้เขามากัน นะฮะ อ่ะเดี๋ยวกีเขาจะบอกรักด้วยเพลงนะฮะผมมั่นใจทุกคนถ้าไม่กรี๊ดนี่แบบว่า
อ่า
นะไม่แปลว่าไม่มีลูกกระดึกยัง
ทำไม่กรีดทำไม่นะ
บอกให้กรี๊ดกรี๊ด
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
นะเพลงนี้กรี๊ดแน่ๆอะไรนะ
กรีด อ่ะ
ฮะ
อ่ะเอาเลย
เอาไม่เล่นละ <laughs>
<laughs>
เอามาเสียงกรี๊ดกี๋หน่อยฮะ
ขอบคุณพี่ตุ้ยนะฮะ